นี่นะครับงั่งตาโปนนะครับ ดูแล้วก็เป็นงั่งใหม่นะครับแต่ว่าผ่านการพิธีปลุกเสกมาแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับต้องมีเทียนหนึ่งเล่ม แล้วก็มีธูปหนึ่งดอกนะครับแล้วก็หาที่ปักธูปด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้อันนี้นะครับแทนนะครับ เอาละครับขั้นแรกเราก็จุดเทียนนะครับ หนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับพอเราจุดเทียนแล้ว เราก็ มาปอกไข่นะครับ ไข่ดิบนะครับ เลี้ยงงั่งตาโปนตาแดงได้หมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่มีที่ถือนะครับยอมมือเปื้อนดีกว่า บอกลงไปเลยนะครับ ครั้งที่สองนะครับแล้วก็ เอางั่งนี่ครับตาโปนหรือว่าตาแดงก็ได้นะครับเอามา แช่เลยนะครับ บางคนเขาจะไม่แช่นะครับเขาจะวางไว้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมอยากให้มันเก่านะครับ อยากให้มันมีคราบไข่ด้วยแล้วก็ แช่ลงไปเลยครับเอานอนอาบลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สามแล้วก็ จุดธูปนะครับ ส่วนธูปนี้ถ้ามันถ้ามันยาวไปแล้วก็หักออกก็ได้นะครับ นี่นะครับ หักออกไปเลย ไม่ต้องไปจุดยาวๆนะครับมันจะเสียเวลานะครับ นี่นะครับหักแล้วนะครับ แล้วก็มาจุดธูปเลยครับ อันนี้เป็นสูตรของครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านบอกมานะครับเพราะว่างั่งตัวนี้เป็นงั่งใหม่นะครับ งั่งใหม่เขาก็ใช้วิชามาปลุกเสกอีกนะครับเหมือนพระคล้ายๆว่า เหมือนพระปลอมหรือว่าพระใหม่ ที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกแล้วก็มาปลุกเสกเอานะครับ อ พอเราจุดธูปเสร็จนะครับเราก็มาปักลงเลยนะครับ หาที่วางนะครับ วางตรงนี้มันน่าจะ สั้นไป แล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับถ้าไม่มีที่ปักก็ปักลงตรงนี้นะครับแต่ผมขอแนะนำนะครับให้ให้ให้หากระถางเล็กๆมานะครับพอได้เป็นปักธูปได้นะครับแต่วันนี้ผม เร่งเวลานะครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ เราจะเลี้ยงวันอังคารก็ได้นะครับหรือวันพระใหญ่ นี่นะครับพอเรา พอเราจุดธูปเสร็จนะครับเราก็บอกงั่งเลยนะครับทีนี้ ถ้าเรามีคาถาเราก็พูดไปนะครับ ผมก็มีอยู่นะครับคาถาแต่ว่าผมจะพูดเบาๆนะครับ ไม่อยากให้คนได้ยินนะครับ แตะตรงที่ไข่นะครับแตะตรงที่ไข่แดงก็ได้ไข่ขาวก็ได้ แล้วก็มาลูบที่ตัวงั่งนะครับ อ้าวพอท่องคาถาเสร็จนะครับ ท่องคาถาเสร็จแล้วเราก็ วางไว้ตามเดิมนะครับ ทีนี้เราก็บอกมันนะครับว่างั่งเอ้ยวันนี้กูเลี้ยงมึงเด้องั่งเด้อให้มึงออกมาเสพเด้องั่งเด้อออกมาเสพไข่ดิบเด้องั่งนะ แล้วก็ให้ตัวกูนี้ มีเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆที่เขาจะใส่มานะงั่งนะ ลมเพลมพัดต่างๆที่มันลอยมากับลมก็ให้มึงปัดออกไปนะงั่งนะ คนมีของมีคาถาเข้ามาจะลองกูก็ให้มึง ปัดออกไปนะงั่งนะให้มึงช่วยกูนะงั่งเด้อกูไปไหนมาไหนก็ให้กูแคล้วคลาดปลอดภัยให้มึงดูแลรักษากูนะงั่งนะ วันนี้กูเลี้ยงมึงแล้ว ด้วยไข่ดิบนะงั่งนะ งั่งมันจะชอบของคาวนะครับ งั่งมันชอบของคาวนะ แล้วก็ใช้ของคาวเลี้ยงมันนะครับคือมีไข่ไข่ดิบนะครับ แต่บางสำนักเขาจะใช้ก้อยดิบนะครับซกเล็กหรือว่า ลาบดิบนั่นแหละครับก็แล้วแต่นะครับในสำนักสำนักเขาแต่ว่าสำนักของเรานี้เขาจะเลี้ยงแบบนี้นะครับใช้ไข่ดิบเอานะครับ อันนี้ก็ใช้กันแพร่หลายนะครับแต่ส่วนอีกแบบนึง แบบนึงที่ว่าใช้ มีน้ำด้วยหนึ่งแก้ว หรือว่ามีอาหาร เอออันนั้นก็ ส่วนมากอาจารย์จะเห็นไปทางงั่งสายอยุธยานะที่เป็นงั่งเกตแหลมนะครับแล้วก็มีหัวโล้นนะส่วนนี้เป็นงั่งตาแดงนะครับเออนี่เป็นงั่งตาโปนนะครับงั่งตาโปนกับตาแดงจะเหมือนกันนั่นนะครับ คือเขาประยุกต์เอาเวลาเขาสวดเขาปลุกเสกเขาจะบอกว่าเป็นงั่งตาแดงแต่จริงๆแล้วมันหาพลอยหาเม็ดอะไรไม่ได้นะครับ เขาก็เลยหล่อออกมาเป็นตาโปนออกมาเลยแต่คาถาที่แต่คาถามันอ่ะเหมือนกันหมดนั่นแหละครับ <coughs> ก็แล้วแต่ว่าเราจะหาได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่เราขอพร ไม่ต้องว่าคาถาก็ได้นะครับ มันจะเด่นทางเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ทำมาค้าขาย แล้วก็เล่นสาวนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับสุดยอด วันนั้นผมถือไปหมดพันห้า ไม่ใช่เขาเปย์ผมนะผมเนี่ยเปย์เขาหมดพันห้า นี่แหละ คาถามันดีจริงที่เขาเสกลงไปนะผมหมดตัวเลยวันนั้น คือมันเป็นของเล่นนะครับต้องเข้าใจนะครับ ถ้าใครชอบทางเล่นทางเปย์ก็ ใช้ได้นะครับ ก็ ประมาณ ห้าใบแดงนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ใครติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับงั่งตาโปนนะครับ สวัสดีครับ